เวมาทางพี่ผัดว่าเห็นตากข้าวพี่น้องตากก็าตากใส่นี่เลตากข้าวนั่นเลยค่ะเคนตากข้าวพี่น้องเหน่งข้าวก็จะกำลังผัดข้าวจัดข้าวนั่นี่เอาลยผัดข้าวอ้าเอาผัดผัดผัด,ผดออสาวบ้านป้าบ้านดอยพี่น้องผัดข้าวเด้อน,น้องย้อยเด้อนี่เด้อ อ้าวยิ้มไปเปลยว่าพัดเขางามเอ้าพัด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 อสาวน้อยสาวบ้านป้าบ้านดอยพี่น้องสาวบ้านตะลุ่ด้วยเสพปวนนะเมืองเสพปวดเป็นสวรรคิเกศพี่น้องสองสาวเพชรศรีเด้อ พุทากำลังเซ็ดหน่อไม้แห้งไปน้างแห้งเย็ดหน่อไม้แห้งใช้มีดอาจจะช่วยได้บัณฑแก้วปิ่นอี่งหอวเจือหนม่มีดบ้างหมดแล้วชําไม่ล่ะผ้าด้ละผ้าดีค่ะพ้าม่ได้ไร่ละผาขุดมาละผ้าคุยงหาจัดตาํำกอนมีดหนึ่งกูเจ้าแต่ใจุลัาส์แหล กำลังผักกระสอยหน้าไม้นะบ้านนี้นะซอยน้าไม้เห็ดน้าไม้แห้งแทเรูเขาเห็ดลายได้ตัวนี้แล้วเขาไปขายอันนี้บริการเห็ดกินเองมันบอกเห็ดขายว่ะหรอวะเฮ็ดขายขาย้อนนิก็เออชน ดอเซนอดเซนนะขายจะคืออะไยังไ่ทันขายยังไม่ทันขายหางระเทดนี่โอ้ยเมื่อนี้เได้โบลูเนโอ้หทุกคนไปเสเงินเงินเพินอะบางๆน่างนี้ตัวนี้เขาต้องได้ล้างดูนันมันเป็นบแล้วมันบกมันบกง่ายนี่มันเป็นขาวสาร จะจัดการรถนี่เลยคุณเอา,าน้ำไปเทาคุณตัดแบบนี้อีบอกมะตัดแค่นั้นเธอบอก เอ็ดบางๆแบบนี้บ่อืมอืมบอตัดก็ได้บ่นี่นะแบบปาดลงเลยครับปาดซึ้งๆเลยนะมันบมงามบมงามบอสมันงามจริงน้องเออมันงามพอจะซื้อมันจะเอ็ดซอยงามงามไปได้เอาหน้าไม้อย่างนี้สิจา็ดนี่นนี่ไม้ไหลบ่่แมานบอสไม้ใยใ่เนี่ยไม้ใหญยใยไม้ยังใหญ่ได้บอนี้นะยืดระบอนี้นะยังคขมอยู่บอ ได้น่าจะขมดยู่มยัแฉะอ่ผมแ่ะะเรากินให้เบิ่งเลยช <laughs> มทีมนะได้ไปกินเบิ่งเราแส,ะะสดท้ายเพราะว่าโบแสบสามคอ่อยซอยไปสักหห่กันแล้ว ตากสองสามมื้อก็แห้งด้าเนาะมันแดดเนียเน่ยเนาะแห้งไหวแล้วเนาะแต่ละมื้อก็ต้องได้หาไปหาเงินได้พี่น้องเว้ยข้าเจ้าก็ได้หาน้ำไม้หาอยังเอาน้ำไม้นี่มาตากให้แห้งเด็กผู้ชายมีดีวี่ีมาทำเลยก่อนแห้งก็ได้นะี่ นะเบิร์กผู้สาวเด้อพี่น้องเด้อกำลังซอยน้ำไม้บางทีเพิ่นก็มีความว้าวบางทีก็บ่มีอะไรกับเพิ่นก็บเมยเฮ็ดเบียกนะนะขมุกขมุ่มละอย่าเคอมันแล้วพี่น้องเอ้ยเพราะว่าอย่าเอาไปตากแดดส้วงนี้ก็แดดจะกาๆละประมาณหนึ่งโมงค่สองโมงปากคือมันแห้งตากคือมันแห้งแล้วก็ไปขายพี่น้องขายเฮือเวีเดนอขายเฮือเวียดบอนโน อขายใหดเปรี้ยไปขายอยู่อไซสบัตนี่นะค่ะมาซื้อบ่มาซื้อซื้อหัวเทิดนี่นะอยากได้ราคาแพงจุมาขายไปขายเอามาขายใช้ก็ป้ายเอาไปขายแล้วว่ะเอออเาไปขายขายให้เปรียบบอขายให้เปรียบเดี๋ยวไปทางหลังแม่นอันกลางหน้าเด้อพี่น้องเด้อนั่นเด้อกลางหน้าหน้าเข่าหน้าเขาหน้า หน้าเจ้าสาวะหน้านั่นหน้าเจนเป็ดตาเจ้าเขาโบน้ำเนาะทางลุ่มหอยเด้งนะเก็บเอามากินแล้วก็กินหอยอีกมันจะช้ำไรหงสะอลอหอยมันลายโอดเต็มเตาคุอใส่น้ำนะอ๋อไม่ใช่ล้างเนี่ยมันเปิน น,าน,านั่นนะนะชมกันแล้วไม่ยังนนอ,อันนั้นนะอันไหนบออนั่มนังสนองนะเออสมองมันสมองเออมสองน้ำไม้ก็ไม่สมองข้าวจังขา<อ> <laughs> ้าวจังข่าข้าวจังข่าาไอ้อยังมันไอ้อยังมันฮะว่าว่าสมองน้ำไม้น้ำไม้ก็ไม่สมองบออเดีด๋ยวนี้นะ้ำนะเดดทางล้างทางล้างช่<อ>างน้อยยังไปล้างกระติก เออมีสมองมันทางน่นะสมองน้ำมันถ้าคิดว่าท้อสมองโง่สมองควายได้ทีแต่สมองน้ำมันก็มีได้เนาะตอนนั้นต้องไม่ล้างเอาเนาะคัำโบราณยังไม่ล้างหมดบ่โอ้คัำโบราณมันขี้ลายนี่ตัวนี้เรียกมันดูจะชื้นได้หน่อยเลยมันเป็นขาวๆนี่เลยตัวนี้ต้องได้ล้างพัดออกข้างนี้เลยว่าคนเขเพิมพัดออกคักเลยเห็นเขาพิมเทมุ่นมองนะอล้วเพื่อมันสะอาดเนาะ เนี่ยตัวนี้เอามาต้มมีตัวนั้นตัวโบรานต้มก็มีว่าตัวนั้นโบรานต้มก็มีต้มมะแล้วบ่บบนี้ออ๋ต้มแล้วมาแล้วเนาะ

ไซิ่มกันอเย็นเมาเลว่ย้าเมาแค่ไหนได้สา้าเมาได้ได้กินน้ำโคกม้วก็เมาหเลวเนาะจเนาะชมหลวงเอาชมชมีเน

แล้วแล้วน้องลืมได้สิแม่แก้วเจ้าก็กินบ่การสาวเฮ็ดทางนี้ย่าอยู่ทางนี้เก็บระบอบอันนี้มั้ยเก็บบ่นนน่ะแห้งบ่โอ้บ่ฮอดได้โละเนาะโอ้ยอามาจะพูดบนัๆนึงไันดยกฮู้อันนั้นยังเจ้าย่ากโตกนักเลยจมือไปตัวนีนะ บนมือนึ่งมันสิโตกะตอนี้ตัวนั้นเราอยู่อยู่ที่พูดตัวนั้นแหละทุกคนเก็บตกะเอาอยู่นี่ตกะเลยนะตกครึ่งนึงเลยตกครึ่งนึงแล้วยังว่าเก็บโต๊ะกันไกลเลยนะไกลสิแล้วละปาดแวบๆข้าวเดืยวได้พี่น้องไหวอะไรจะหล่อได้ จะปาดนะโอ้พันอันนั้นนะรถเน,น,นาะจักแหลบ,บแหลวบวะบม่ได้มีเข่งมีหย่างไรวะตัดไปเลยได้ตัดใส่แป้นไปเลยบัตรยังชีล้างพี่น้องเพราะว่าเขาจะเอาลงไปล้างอยูนน่น้ำคุณสมองมันเอกแล้วก็ล้างออกสมองหาาน้าไม่้คายมันใช่ไหยังมนันนี่ปาดขึ้นไปแล้วก็เป็นแต่ว่าไม้ไผ่บุมีกด้วตุกข,ขาวแล้วนะ น้ำไม้ไผ่น้ำบ๊มีเนาะน้ำไม้นี่มีเนาะนี่พอติดเหล้าแล้วจอกนึงจะเป็นอะไรมันเผาแล้วโอ้โหเวมาทางพี่ผัดมาเห็นตากข้าวพี่น้องตากกับตากใส่นี่ได้ตากข้าวนั่นเลยค่ะคนตากข้าวพี่น้องเน้นข้าวกับจะตากใส่ในนี้พี่น้องเบิงเบิกเขาเชี่ยเพิ่มเลย อีหยังอันนี้หเหแม่ท้ากระดงพัดเหรอนี่เขาจะตากข้าวใส่กระดงได้อเลยตอนอ๋อกระดงไงกระดงสีสีต้กข้าวนี่ก็นั่นเลยน,นกำลังตากแล้วนี่เขาสารเขาเปลือกได้เนี่เด้เขาเปลือกตากข้าวอยู่ในนี้สามอัน แากข้าวพี่น้องเลยเลยทาเขื่อนนะบนทางนี้ทางเขื่อนนะจ๊ะอันนี้น้ำไม้น้ำไม้แห้งน้ำไม้แห้งตัวพระเจ้าตากไว้อันนีมันหามมันงามันอ้กเบ้งน้ำไม้แห้งแล้วตากปลาไว้ในนี้พี่น้องเลยเ้ยมันแห้งแล้วหรือหล่อแล้วตัวนี้นะตัวนั้นยังบ่แห้งคักปานใะตัวนี้แห้งแล้วไก่สิได้แล้วนะเท้าวทงเพล่ะตอกกระไบน้ำไม้ละ มัน้มนนอง้ไอ้เอ้ยพี่อยู่พี่ห้องอพี่อ้เอ้ยช่วยด้แม่มาช่วยแน่ห้องไม่ขาดส่วน้องเชื่อหมช่ยน้องแนะเขียวเพียงเ่นนเนะย่างแกงคูนบ่ยาแกงคูนนะนะะย่าแกงคูนพี่น้องแม่เท้าแม่เท่าน้องชโนนน้อยแล้ะเราก็ได้อันนั้นอีกหนอไหมนะ เอาไม้เอ็นเอาไม้ส้มบ่อืไม้ะเอออ๋อแล้วแม่ไม่เท่าเด้อพี่น้องเด้เพราะว่าอยู่พีคอยเลือกคอยเลื่องปากแล้วค่อยก็เลยเอิ้นว่าอ๋อๆเออะไรเลยเอิ้นหญ้าเอออ๋อแม่หญ้าเด้อแมหยาอ๋อหญ้าหยาฉันเอาน้อยได้อันนี้ได้พี่น้องได้เถื่อนเพื่อนกันเถื่อนเพื่อนกับจังซีแล้วพี่น้องเอ้ย นี่ยนี uh, ่ยเนี่เราก็อยู่อยู่กับหลานโเราเสีแล้วนั่นนี่นะโเจ้าเสียได้จากปีแล้วก็เนี่ยสี่ปีะอเอฮะพอมันไปจะแต่ย ให้เข้าให้เข่าให้ข่าไผ่ให้เข้าชนุนน้อยให้ชนุนน้อยพี่เนี่ยเข้าเข้าให้เนี่ยเข้าให้น้อเข้าให้มาให้เอาข้าให้มาให้ลูกสาวเออให้ให้ให้ไข่เข้าลูกมันติ้นอืมให้ลูกกินเนาะให้ลูกกิน ดา่ากแค้วขี้แซ่ดไเนาะแค่วมากแต่บดแดงนะแกงคูนนะแกงคูนเออกินไงบดแดงเนาะบดแดงขาวเนาะแดงหมคูนแกงคูนแบบมันอันนั้นบอกขยามันถือหมอกมันเนาะคับบวแม่นหมอกม,ม,มันอันแดงและอันแดง

ใส่เือใส่น้ำย ER ูนีบอกบึนะครัวเป็นทหารหรอวะน่ะลัวแล้วลัวมรนเป็นทหารลัวเบิ่์นแบเป็นกรอบคอข้อทางจับไะไจับอะไรเบเร์นอุดสามอุดเชื้อซื้อบ จะกระต้มน้ำกลิ่นมะเรากระต้มน้ำกินเลยพี่น้องกะต้มน้ำกิน,นก็หน,น่อไม้นะบ่กระหลายนึงแล้วเนาะเขิงอะนะนั่งได้หน่อไม้นะได้หลายเติบได้หน่อไม้ไมยังใช้ไม่กินแล้วป้อนี่นะจะบวกกินบ่แป๊บซี่นะกินไหมแป๊บซี่นะ ทางพุ <Pepsi ca S 2> <bye. S 1> ่นแม่นเป๊ปซ uh, bon oh, si ี่เท la ่าใด๋เอาใส่นะใส่ๆบาดนี้นะนี่เอ้าใส่บาดนี้บ่โอ้เนาะเสี่มาใส่นี่เนาะเอใส่คู่เลยเออพี่น้องเราใส่นี่เอาใส่แล้วบ่เกนะอาได้ใช้เลยบ่ได้จกใกระตุกเนาะใกระตุกล้างเลยบ่ยะ ล้างบ่ล้างแล้วล้างไว้นึงเฮาล้างแล้วพี่น้องเอ้ยเฮาล้างแล้วก็อันนั้นนะล้างสะอาดเรียบร้อยเนาะต้องได้ฮบโลดบาดนี้เออฮบฮบฮบแล้วก็มันฮอนยามันซมากินเนาะกินกับปลาพันธุ์กินกับปลาพันธุ์กับหอย หอยพร้อมปลาพันพร้อมปลาพันพร้อมหอยพร้อมแต่ละ่บเนะใช่หลายวะเนาะอ่าน้นะต็มนี่ติมกระตุกนี่บอแล่ออันอันนี้นะนะเลือนใช่ลายเลยมุกกะตุกเลย ทองนั่งทองหนเมดกเมดเรากิน่ะไปกระโดดลยมันโตเออต้าอบเพ่ใ่อมลอยเลยเนาะอืมแล้วก็ใส่ฮนะใช่แล้วก็ใส่เกือเอาเกือใส่จะไปใส่น้ำบ่เนีายออ

ใส่หุบใส่หุบใส่หุบใส่อันนั้นแหละงบใส่กระตุกนะกระตุกนี่ต้องได้แน่นหนาเนาะยเนาะกระตุกนี่ต้องได้แน่นได้เนาะเพราะว่ายันน้ำเกลืมันซึมบอกดำบอกไปแล้วนะอ้าวดำมันอ๋อข้าวดำมันใส่น้ำเฉดดำเออเดี๋ยวรู้ไหมเดี๋ยวใส่กันนะ โอ้ยบัได้แล้บกนี่นาหนชาวชองพทนี่จเอาได้เี่ผู้เดียวนเฮ้ยเยงใกล้ขันนอนแท้บ้าบัได้นิเขาแล้วพอชิมเอินนุอยเขาแล้วบม่ีนี่เขาชิมเงน้จะมาบไดอีก nhàng nhà bơm ren chắc bơm tuần tát nè tát đấy cho tát bơm mớt đấy. cái nào còn phải cầm đang xài á, cho nãy cầm mất เข้ามาแล้วมันหลายได้ทางลุ้มค่ะเจ้าบริขารขึ้นมานะฮาวโอเคนั่นแหละฮัมมันอ่อนอยู่ดองหน่อไม้อะเนี่ยเนาะมันอ่อนได้หน่อไม้อะเนี่ยนะทำโบ่น,นั้นนะเว้ยหน่อไม้เนี่ยต้มข้าวเดียวมันกระจืดด้วต้มข้าวเดียวกะจืดนะ